ก็โอ้ตอนนี้สิบห้าองศาครับ โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ นี่ก็เช้านี้ก็ อากาศเย็นครับ โอ้ ออกมาตอนนี้สิบสี่องศา ตอนนี้ผมกำลังออกจากเอ่อ จากบ้านนะครับ เขาวงครับ ก็อีกไม่ไกลครับประมาณ ไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับสิบกว่ากิโลเราจะถึง สถานที่จัดงานครับ M6 Motorway ride สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนนี้ก็เอ่อ กำลังจะเข้าไป ที่จุดจอดรถนะครับ จากป้ายนี้เขียนบอกว่าทางเข้างานสองร้อยเมตร รถก็ค่อนข้างเยอะครับ นักปั่นพันท่าน ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าเราจะได้ไปจอดรถแล้วก็ เอ่อจะได้เริ่มออกปั่นตอนไหนนะครับเพราะว่า ตามโปรแกรมแล้ว ชุดแรกจะต้องออกประมาณสักหกโมงเช้าครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปที่ ที่จอดรถนะครับ เข้ามาละ ตอนนี้เราเข้ามาถนน M6 Motorway แล้วนะครับ พอวันนี้หวังว่าจะ ออกทันกลุ่มแรกนะครับ เพราะมันมีมี chip time chip เวลาด้วยนะครับ วันนี้ ก็สามารถทำความเร็วได้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าผมจะได้ถ่ายรูปมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดผมซิ่งวันนี้ก็อาจจะไม่มีรูปให้ดูมากมายนะครับ บรรยากาศวิวอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดซิ่งนี่อาจจะ ไม่ค่อยมีเวลามายกโทรศัพท์มาถ่ายรูปนะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะมีสายซิ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นก็เอ่อ ต้องเอ่อ จอดรถเตรียมรถกันก่อนนะครับ เตรียมจักรยานกันก่อนอ๋อโอเคโอ้ไม่ทันแล้ว ผมต้องหาที่จอดรถก่อนครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจอดด้านขวาสุดตามที่พี่เขาบอกกันนะครับ อ่าโอเค ก็ จอดรถกันอย่างนี้นะครับ จอดรถข้างทางครับ ก็เดี๋ยวเราไปข้างหน้าแล้วกันครับ ตามที่พี่เขาบอกครับขวามือ เก็บภาพบรรยากาศไปก่อนครับนี่ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยครับ แต่ก็น่าจะใกล้ๆแล้วครับ เพราะว่าต้องวนไปจนกว่าจะสุดรถคันสุดท้ายครับ เราถึงจะได้จอด ถ้าเกิดคันหน้าได้จอดเราก็จะได้จอดครับ อ่าข้างหน้าแล้วครับ ถึงที่จอดแล้ว <coughs> โอเคเราจอดตรงนี้กันครับ โอเคครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับนายบาริสต้า The Cyclist จากชิดชมคาเฟ่ครับ ก็วันนี้นะครับเอ่อผมอยู่ที่ M6 Motorway ride สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนนี้เราก็อยู่เอ่อที่ถนนมอเตอร์เวย์แล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็รอรอกลุ่ม จะมีกลุ่มใหญ่ ๆ ที่ผมจะไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ดูแล้วก็ น่าจะปล่อยให้ นักปั่นจักรยานนะครับ ปั่นไปตามเส้นทางมอเตอร์เวย์แล้วนะครับ วันนี้ วันนี้เราก็อยู่ที่ปากช่องนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นดีมากเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ กำลังปั่นไปที่จุดปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงครับ ตรงนี้น่าจะเป็นใกล้จุด ปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้รถก็ค่อนข้างเยอะครับ ก็ครั้งเดียวในชีวิตครับที่เราจะได้มีโอกาสมาปั่น บนถนนมอเตอร์เวย์นะครับ เส้นนี้ครับโคราชครับ ตอนนี้ที่ปากช่องนะครับ
ช่อง แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทางข้างล่างจะมีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสีคิ้วท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ครับ เอ่อตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงเอ่อ พิธีการนะครับตรงอยู่ตรงกลุ่มหน้าแล้วครับ อยู่ข้างหน้าครับ ตรงจุดปล่อยตัวนะครับ
ท่าน
ตอนนี้ก็กำลัง
ทางตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ก็พี่น้องเรา
ทำพิธีเปิดอยู่นะครับ
วันนี้เรามีความภาคภูมิใจแล้วเราก็มีความตั้งใจ ก่อนที่จะเกิดเหตุเกิดกิจกรรมวันนี้นี่ก็ไม่ได้รับการอนุมัติท้ายที่สุดด้วยความกรุณาของท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยการประสานงานของท่านรัฐมนตรีช่วยท่านวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล ก็ได้รับอนุญาตให้ใช้เส้นนี้แต่เนื่องจากการอนุญาตเนี่ย มาในต้นเดือนนี้เองครับทำให้การเตรียมการต่างๆก็อาจจะเป็นไปด้วยความกระชั้นชิดแต่ได้รับความกรุณาจากภาคส่วนต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมที่สำคัญคือได้รับความกรุณาจากพี่น้องนักปั่นให้ความสนใจมาก ในช่วงการลงทะเบียน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เต็มตามจำนวนที่เราต้องการ นะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะปั่นด้วยความสุขนะครับแล้วถ้าเราปั่น เราเราเราปั่นวันนี้ทางสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ได้เล็งเห็นว่าหากการปั่นวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยพี่น้องถือปฏิบัติตาม กติกาตามมาตรการต่างๆในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมเราจะจัดการวิ่งมาราธอนบนเส้นนี้ไปลงที่อำเภอสีคิ้วนะครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยวันนี้ขอให้พี่น้องกรุณาช่วย ดูแลตัวเองนะครับในเรื่องของการปั่น ซึ่งทาง ผู้จัดได้เตรียมไว้เรียบร้อยการแบ่งกันขึ้นไปวันนี้เป็นโชคดีของพี่น้องว่า ในช่วงเทศกาลที่เราเปิดให้มีการใช้ เส้นทาง เอ็ม ซิกซ์ เส้นนี้เรา ทางกรมทางหลวงให้ใช้ฝั่งขวามือฮะซึ่งจะอยู่คนละฝั่งกับฝั่งน้ำลำตะคองนะครับวันนี้เราสามารถปั่นด้านซ้ายมือซึ่งจะอยู่ชิดซ้ายกับลำตะคองสามารถที่จะเทควิวได้สามารถที่จะ หากหากต้องการกลับกลับได้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามอยากให้พี่น้องได้ดูเรื่องความปลอดภัย
ตอนนี้เราก็ ออกมาจากจุดปล่อยตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆอยู่ครับ ตอนนี้ผมกำลังรอ รอกลุ่มขาแรงอยู่ครับ เพื่อถ้าเกิดเจอกลุ่มขาแรงแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปกับเขาครับ เดี๋ยวเราไปซิ่งกันครับ หรือว่าจะไปแบบชิวๆก็ไม่รู้นะครับวันนี้ ครับเอ่อตอนนี้ผมก็น่าจะไปกับกลุ่มพี่ๆกลุ่มนี้เลยนะครับ อ๋อก็ดูแล้วก็น่าจะพอได้ซิ่งประมาณหนึ่ง ครับผมตอนนี้ก็ยังไปเรื่อยๆครับ ผมก็น่าจะไปกับกลุ่มเขาเนี่ยครับ ชมบรรยากาศบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็วิว เอาวิวซ้ายมือติดเอ่อเป็นแนวกันครับ ขวามือแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเขายายเที่ยงครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้เออ เราก็มาถึงประมาณ หน่อยครับ นี่กลุ่มที่เอ่อผมมาด้วยนะครับก็ มีประมาณเอ่อ กี่คันเนี่ย ประมาณเก้าคันถึงสิบคันครับ ชมวิวฝั่งขวามือครับขวามือเป็นเขายายเที่ยงครับกังหันลม ซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองครับ เอาวันนี้ก็ประมาณ ขึ้นข้างบนนี้ก็ สวนลมนิดนึงครับ ไปเรื่อยครับ ก็ใช้แรงเยอะเหมือนกันครับวันนี้ผมปั่นมาอยู่ประมาณที่สองร้อยกว่าวัตต์ สวนลมมากครับ นี่ก็ขึ้นเนินไปนิดๆครับ ชมวิวไปพลางๆครับ บรรยากาศครับ นี่หน้าจุดหน้าสุดแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมขอ ลงครับอยู่ข้างหลังแป๊บนึงครับ ข้างหน้าเนินยาว ไปครับ ก็อยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็คือ คันสุดท้ายนะครับของกลุ่ม ตอนนี้ผมก็นำมาคันแรกครับ ข้างหน้าเป็นรถมาเชล ตอนนี้เราก็เลย ลำตะคองมาสักนิดแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นทางลาดแล้วครับ เขตสีคิ้วครับ ก็ น่าจะใกล้ๆอ่ะจุดกลับตัวแล้วครับ นี่เราก็กลับตัวมาแล้วนะครับ <laughs> ผมกดระยะมาได้แค่ยี่สิบกิโลเมตรครับตอนนี้ ก็ น่าจะสักประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรแล้วครับ ตามโปรแกรมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ ตอนขึ้นเนินผมว่าจะมีเซ็ต เพราะว่าขามาผม ตอนขึ้นเนินผมก็กดมาประมาณสามร้อยวัตต์ ทุกเนิน โอเคครับแล้วก็ดูชมวิวครับ โอเคครับเดี๋ยว ผมตามกลุ่มหน้ากันครับ ไกลๆแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน ไปครับ อีกหนึ่งเซตครับเอ่อประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ ก็เราก็ปั่นกลับมาเส้นทางเดิมนะครับ ก็จะสวนกับนักปั่นที่มาจากฝั่งขามาครับนี่เราขากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็ไปกันเรื่อยๆครับ จบแล้วครับ ผ่านจุดสตาร์ทมาแล้วครับ มาไม่สุดครับ ผมว่าอะไร เมื่อกี้ก็ออกมาประมาณสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเลี้ยงสามร้อย อ๋อสวัสดีครับ พอเดินสวนจึงประมาณสัก ห้าสิบเมตรสุดท้าย ก็จบไปแล้วครับ กับการปั่น เอ็ม หก เอ่อ Motorway ride เอ่อ สองพันยี่สิบสอง กับผมนายบาริสต้าเดอะไซคลิสจากชิดชมคาเฟ่ครับ ตอนนี้ก็ จบไปครับมาคนเดียว ขากลับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับ เน้นออกแรงครับ ออกแรงซะเยอะเลย ขากลับ บรรยากาศเข้ามาครับ กลุ่มแรกกลุ่มแรกเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงสี่สิบห้าครับ ก็ สนุกมากครับ ตอนนี้หนีหนีได้ไม่สุดครับ โดนกลุ่มมารวบ ก็จบไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านครับ กลับไปเปิดร้านครับ โอเคครับเอ่อ ก็ก่อนจบคลิปนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็พบกันได้ครับที่ ชิดชมคาเฟ่แอนด์บิสโตรครับ กับผมครับบาริสต้าเดอะไซคลิสโอเคครับ สวัสดีครับ